สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ วันนี้มีข่าวดีๆมาฝากกันนะฮะ เรื่องของ Bitcoin นะฮะ รวมถึงมีข่าวของลุงโฉลกมาฝากกันด้วย ขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับ กับ สยามบล็อกเชน ดอท คอม นะครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ นักวิเคราะห์คาดการณ์ Bitcoin ครับ มี มีลุ้นนะที่จะพุ่ง แปดร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในไซเคิลนี้ นักเทรด นักวิเคราะห์นะฮะ คริปโตนะที่รู้จักกันในชื่อของ Michael Van der Poel นะครับ ได้ออกมาทวีตนะหรือว่ามาโพสต์ใน X นั่นเองนะบอกว่าหากนักลงทุนเลือกที่จะใช้ Bitcoin เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความตึงเครียดทางเศรษฐกิจโลกในปัจจุบัน ราคา Bitcoin อาจจะพุ่งขึ้นถึง แปดร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าปัจจุบันครับ เขาโพสต์บอกว่ามูลค่าปัจจุบันของ Bitcoin ยังคงต่ำมาก ผมจะไม่แปลกใจเลยหากราคาจะไปถึง สามแสน ถึง หกแสน ดอลลาร์ในไซเคิลนี้ ว้าว นี่กาวหนักเหมือนกันนะ ปัจจุบันครับ กำลังซื้อขายของ Bitcoin นะฮะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ เหนือขึ้นไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ณราคาปัจจุบันวันที่ สิบห้า ตอนนี้นะฮะ หกหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ขึ้นมาอยู่เหนือเส้น หกหมื่น ละนะครับ นอกจากนี้ครับ นักวิเคราะห์ยังกล่าวอีกว่ากราฟ Total ทรี นะของ Bit- ของ Bitcoin เนี่ยดูเหมือนจะเตรียมพร้อมสำหรับการทะลุแนวรับครับ โดยกราฟ Total ทรี เนี่ย เป็นกราฟที่ติดตาม Market Cap ของสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดครับ ยกเว้น Bitcoin Ethereum แล้วก็ Stablecoin Michael Van der Poel ครับกล่าวไว้ว่ากราฟ Total ทรี Bitcoin นี่นะฮะกำลังจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้น ผมคาดว่าแนวโน้มด้านราคาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ก็ตามความเห็นของของ Michael Van der Poel นะครับเขาบอกว่าไอ้ตัวกราฟตัวนี้เนี่ยแสดงเห็นถึงแนวโน้มขาขึ้นในกราฟรายสัปดาห์ครับ โดยค่า อาร์ เอส ไอ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้โมเมนตัม ก็ได้ส่งสัญญาณถึงการกลับตัวด้วยนะครับ คือจังหวะอารมณ์ของ Bitcoin มันแปลกๆ บางทีมันจะเหมือนแบบโอ้มันน่าจะไม่ขึ้นนะอะไรเงี้ยมันแบบร่วงจังเลยอยู่ดีมันก็จะขึ้นขึ้นมาซะอย่างนั้น แล้วคุณเชื่อไหมพอผมดูกราฟที่เป็นกราฟแบบ all เขาเรียกเป็นอะไร เป็นประวัติตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ฮะ ตอนแรกกราฟปัจจุบันเนี่ยของช่วงปีเนี้ยมันแดงนะ เออ มันแดงนะ แต่อยู่ดีมันเปลี่ยนแท่งใหม่เป็นสีเขียวแล้วครับ เฮ้ย มันเขียวนะเว้ย แท่งใหม่มันเขียวนะ ถ้าแท่งนี้ยังเขียวแล้วแท่งต่อไปเขียวต่อนี่ อืม ก็ต้องลุ้นแล้วนะฮะว่ามันจะกลับ ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ก็ จับตาดูกันให้ดีกันละกัน นะ สำคัญคือตอนนี้มีหรือยัง ดี ซี เอ บ้างหรือยัง ได้ซื้อไหม นะครับ มาดูข่าวสำคัญของคุณลุงคนนี้บ้างครับ กับลุงโฉลกนะฮะ เปิดมุมมองลุงโฉลกครับ กับอนาคตของ Bitcoin อีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า นะ ก็ตอนนี้เขามีงาน ที บี ซี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ในประเทศไทยเรานะครับ ก็ งาน Thailand Bitcoin Conference สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถือว่าเป็นงานสัมมนาสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะในเรื่องของ Bitcoin นะฮะที่รวบรวมเอาผู้เชี่ยวชาญเนาะในเรื่องของ Bitcoin เนี่ยมาไว้ที่งานนี้นะครับ โดยใน session สุดท้ายของเมื่อวานวันเสาร์ของวันเสาร์ไม่ใช่เมื่อวานหมายถึงวันที่ สิบสี่ นะฮะ วันเสาร์นะครับ ลุงโฉลกสัมพันธลักษณ์เนี่ยนะฮะ ก็ได้ขึ้นเวทีพร้อมกับอาจารย์ตั้มพิริยะสัมพันธลักษณ์ครับก็ลูกชายนะในหัวข้อของ Bitcoin Strategy นะครับซึ่งเป็นการสนทนาเกี่ยวกับมุมมองต่อ Bitcoin ในอนาคต ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าครับลุงก็บอกว่าถ้าหากสหรัฐยอมนำ Bitcoin มาเป็นสินทรัพย์คงคลังสำรองนี่รุ่นก็เหมือนกันเนาะมูลค่าของ Bitcoin ครับจะพุ่งทะยานไปอย่างมากจนไม่สามารถจินตนาการได้ครับทว่าอนาคตก็อาจจะไม่สดใสอย่างที่เราคิดโดยมหาสงครามหรือว่าสงครามโลกครั้งที่สามมีความเป็นไปได้ครับว่าจะเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อมันจบลง Bitcoin จะกลายเป็นสกุลเงินที่เหลือรอดและก็กลายเป็นมาตรฐานของโลกใหม่ อย่างไรก็ตามครับ Bitcoin จะดับไปอยู่ดีในอนาคตซึ่งจะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนไม่มีใครทราบแต่วันนั้นก็จะมีสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้นอยู่ดี ทั้งนี้ครับในอีก ห้าถึงสิบ ปีนะฮะการซื้อขาย Bitcoin จะมีระบบระเบียบมากขึ้น มีคนให้ความสนใจมากขึ้นเป็นการลงทุนจริงจังไม่ใช่การเล่นนะฮะไม่ใช่การซื้อขายเล่นๆแล้วก็การลงทุนในอนาคตครับเราควรเก็บทรัพย์สินไว้สามบัญชีโดยแบ่งเป็นบัญชีออมบิตบิตคอยน์นะฮะ บัญชีลงทุนกับบิตคอยน์นี่มีออมและมีลงทุนต่างหากด้วยแล้วก็บัญชีเล่นหุ้นครับอันนี้หุ้นก็แล้วแต่คนจะชอบนะฮะ โดยตั้งแต่ลำดับความสำคัญของแนวคิดใหม่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นกลยุทธ์การเทรด เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น management และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ mindset ครับ หรือก็คือไม่ต้องไปง้อถ้าดูแล้วไม่ดีก็ไม่ต้องไปฝืนเล่นซึ่งระบบนี้ฮะทำให้เราเห็นกำไรมากขึ้นครับสุดท้ายครับลุงก็กล่าวว่า take profit นั้นเป็นการกระทำที่เสียสติเพราะเป็นการช็อต Bitcoin เพื่อไปลองเงินบาท ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าพิมพ์ได้ไม่จำกัดดังนั้นจึงฝากนักลงทุนให้โฮครับถือเหรียญแล้วก็ไม่ขายเลยนะ ก็ ไม่รู้สิคุณจะเชื่อลุงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมอะทำอยู่แล้วพยายามทำแน่นอนครับผมตามเลยฮะเพราะว่า ผมฟังลุงมานานมากแล้วฮะแล้วก็ผมผมไม่เชื่อมาหลายครั้งแล้วสุดท้ายวันนี้มันมันมันเกินจะเชื่อแล้วครับเพราะเราเห็นแล้วด้วยตาตัวเองนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของ Bitcoin รีบศึกษานะฮะยิ่งคุณ ช้าเท่าไหร่คุณยิ่งเสียโอกาสมากขึ้นเท่านั้นและจะยิ่ง ตกรถมากขึ้นเรื่อยๆด้วย บอกเลยว่า เสียใจภายหลังเนี่ยมัน มันจะยิ่งหนักกว่าเดิม <laughs> นะฮะเพราะคุณไม่สามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขอะไรได้ นะ โอเค ก็ เอาเป็นว่ายังไงจับตาดู Bitcoin ให้ดีนะครับตอนนี้ราคากลับขึ้นมาแล้วนะ จริงๆนะ ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตในเรื่องของราคาทุกวันในระหว่างที่ผมอ่านข่าวในรายการนี้ด้วยเพื่อให้คุณได้เห็นกันว่าราคาปัจจุบันเนี่ย มันเท่าไหร่แล้ว นะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะ ให้เชื่อกราฟหรือสถิติที่มันเกิดขึ้นนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยครับ บ้ากันสุดของ Bitcoin ครับ เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ที่นี่ครับ THAITOWN channel คอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลกนะครับ เพราะทุกที่มีคนไทยนะฮะใน YouTube นะฮะ แล้วก็ใน Facebook Fanpage ด้วยนะฮะ ใน zacknowbody นะครับ แล้วก็คุณสามารถกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กันได้ กดให้ Super Thanks กันได้ ให้ดาวกันได้ตามใจคุณเลยตามช่องทางนั้นๆ และยังมีช่องทางอื่นด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น True Money PromptPay แล้วก็ Bitcoin Lightning Network นะครับทำได้เลย ใครอยากเทรด cryptocurrency ครับ ไม่รู้จะซื้อกระดานไหนดี ไม่รู้ใช้กระดานไหนดี ผมใช้ Bybit อยู่นะฮะ แนะนำ Bybit นะฮะ สแกนได้เลยที่ คิว อาร์ Code ด้านข้างจอตรงนั้น หรือว่าลงไปใต้คลิปก็มีลิงก์ให้กดนะครับ ผมสมัครแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ